เจอคนคิดมากหลายคนโยม ถามว่าทำไมคิดมากจังเลยโยม เขาบอกว่าท่านครับ เรื่องความชั่วเนี่ยผมต้องคิดเยอะๆ คิดมากๆ ให้มันมากพอที่จะไม่กล้าที่จะทำความชั่ว แต่เรื่องความดีเนี่ยผมคิดไม่มาก เพราะถ้าหากว่าคิดมากเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำความดี ฉะนั้นความดีเนี่ยผมคิดไม่มาก เพราะว่ากลัวที่จะไม่ได้ทำความดีในขณะที่กำลังคิดมากเกินไป แต่ความชั่วเนี่ยผมต้องคิดมากๆ คิดเยอะๆ เพราะถ้าคิดมากพอมันจะมีกำลังที่ทำให้ไม่กล้าที่จะทำความชั่ว เนี่ยโยมพูดกลับไปกลับมาวนไปวนมากับโยมคนหนึ่งที่โยมเขาบอกว่าผมคิดมากเรื่องความชั่วเนี่ยผมรู้เลยว่าเรื่องนี้มันชั่ว แต่ถ้าใจมันคล้อยที่จะทำไปเนี่ยนะผมต้องคิดเยอะๆ นี่คือลักษณะที่ตรองไปตรองมาต้องมีสติจริงๆ พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติในการไต่ตรองพิจารณาถึงเหลี่ยมมุมของโทษที่มันจะเกิดดังนั้นเมื่อคิดมากๆคิดมากๆเห็นรายละเอียดแล้วว่าชีวิตนับจากเนี้ยจะไปเจออะไรบ้างเมื่อทำสิ่งที่ชั่วมันก็เลยกลายเป็นว่าในขณะที่ทำความชั่วนั้นก็เกิดมาจากกระบวนการที่คิดน้อยเกินไป หิริโอตตัปปสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตาหิริโอตตัปปะความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาปหิริโอตตัปปสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตาเทวะมีคำว่าเทวะเทวดาเทวดานั่นแหละโยมเกิดไปจากคนที่มีหิริโอตตัปปะหิริโอตตัปปะคือธรรมะของเทวดาคนที่มีหิริโอตตัปปะความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาปต้องฝึกในการคิดเยอะๆคิดเยอะๆคิดว่ายังไงมันจะมีโทษอะไรบ้างจากภาพรวมของสังคมโทษอะไรบ้างที่เกิดกับตัวเองโทษอะไรบ้างที่เกิดกับครอบครัวโทษอะไรบ้างที่เกิดในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเมื่อคิดทบทวนมากเข้าจิตมันจะไม่กล้าบางคนบอกว่าผมคิดมากครับท่านเรื่องความชั่วเนี่ยผมคิดเยอะเพราะถ้าหากว่าคิดไม่เยอะ มันจะทำความชั่วได้ง่ายคิด ว่าความชั่วมันมีโทษอะไรบ้างผมคิดมากเรื่องนี้ให้มันมากพอที่จะไม่กล้าทำความชั่วแต่ความดีไม่ต้องไปคิดเยอะถ้ารู้ว่าดีแล้วถ้ามัวแต่นั่งตรองมากคิดมากโน่นนี่นั่นมันอาจจะทำให้ไม่กล้าและไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความดีก็ได้วันนี้พูดวนไปวนมาแต่โยมคงเข้าใจว่าโยมคนนี้เขาพูดดีและมีความคิดที่ดีความดีไม่ต้องคิดเยอะเดี๋ยวไม่ได้ทำความชั่วต้องคิดเยอะๆให้มันมากพอที่จะมีกำลังที่จะทำให้เราไม่กล้าทำขอเจริญพรเป็นกำลังใจเรื่องความคิดสำคัญมากๆนะโยม